ใครฉีดฟิลเลอร์แล้วไม่สวย ฉีดฟิลเลอร์แล้วเป็นก้อน การแสดงสีหน้าไม่ดี มีความกังวลใจ เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ การที่ฟิลเลอร์เป็นก้อนบนใบหน้า เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดฟิลเลอร์ผิดชั้น หรือแม้กระทั่งการเลือกเนื้อฟิลเลอร์ที่ไม่เหมาะกับตำแหน่งนั้นๆ ที่เคสที่ผมเจอบ่อยๆนะครับ ก็มักจะเป็นบริเวณใต้ตาเลย เวลาแสดงสีหน้ามักจะมีก้อน คนไข้ก็จะเข้ามาปรึกษา ด้วยความกังวลว่าแสดงสีหน้าแล้วเป็นก้อนเยอะไม่มั่นใจ หรือแม้กระทั่งเราเลือกเนื้อเหมาะสมในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว แต่การฉีดผิดชั้นก็สามารถทำให้เกิดก้อนได้ ยกตัวอย่างเช่นบริเวณแก้มครับ เรามักจะใช้เนื้อบริเวณนั้นที่ค่อนข้างแข็ง แต่หากเราฉีดออกมาค่อนข้างตื้น ผลลัพธ์ที่เกิดได้ก็คือเวลาแสดงสีหน้ามักจะมีก้อนบริเวณหน้าแก้ม หรือบางครั้งเราคลำการทาครีม หรืออาบน้ำก็อาจจะเจอก้อนบริเวณนั้นทำให้เกิดความกังวลใจได้ครับ วิธีการแก้ไขของทางคลินิกนะครับก็มักจะต้องสลายออกก่อน เพื่อที่ว่าจะทำให้ก้อนนั้นหายไปความกังวลใจจะได้คลายไปก่อน หลังจากนั้นมาเราค่อยนัดกันมาใหม่ เพื่อทำการเติมในบริเวณนั้น และวิธีการเติมเป็นสิ่งสำคัญครับ เราต้องเลือกเนื้อเลือกวิธีการเติมรวมถึงชั้นของการเติมให้เหมาะสม จะได้ทำให้ไม่เกิดก้อนอีกครั้งหนึ่งครับ